ລົດຊາດ อ๋อ <laughs> หิว
ฟินเวอร์ โคตรแซ่บ อืมสุดยอดเลย
ແມ່ນບໍ່
ฮัลโหลสบายดีทุกคนเนาะกลับมาเจอกับ JAOTHIN นี่แล้วเนาะตอนนี้ JAOTHIN อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะและที่ด้านล่างก็คือน้ำพุเนาะซึ่งหลายๆคนอาจจะฮู้แล้วอ่ามื้อนี้เรามาเฮ็ดหยังอยู่น้ำพุเนาะเห็นว่ามันมีร้านหนึงเนาะอยู่อั่นอยู่ในน้ำพุนี่แหละมันเป็นอ่าสไตล์แบบตู้คอนเทนเนอร์ขายเครื่องดื่มขายกาแฟเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเนาะว่าร้านจะเป็นสไตล์แบบใดเนาะรสชาติสิเป็นแบบใดสิแซ่บหรือบ่เนาะไป นี่ฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะสไตล์ฮ้านเนาะที่เขาเจ้าตกแต่งก็คือเป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์เนาะเดี๋ยวมาถามว่าเขาเจ้ามีเมนูหยังเลยเนาะเอ้ตอนนี้เราก็อยู่กับบาริสต้าเลยเนาะเดี๋ยวเรามาถามเบิ่งว่าอ่ามีเมนูหยังแนะนำเนาะที่เราจะกินกาแฟในมื้อนี้เนาะมีเมนูหยังแนะนำแต่มื้อนี้
ຮ້ານເຮົາຈະມີ signature ເນີ້ຍສຳລັບຜູ້ທີ່ວ່າກິນກາເຟເນາະແນະນຳໃຫ້ເປັນອ່າລິນຈີແປດເກົ້າສ່ວນປະສົມຈະມີ double espresso ກັບນ້ຳລິນຈີ
โอ้ประเภทกาแฟเนาะนี่เนาะ
ແມ່ນແລ້ວ
ที่ที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่งเนาะเป็นแบบ signature ของร้านเลยเนาะ
ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືເປັນພິງກີ້ແປດເກົ້າໃນ ສ່ວນປະສົມຈະມີນ້ຳເຮວມູບອຍ
อืม โอ้
ນົມ ແລ້ວກໍ double espresso
มันเข้ากันอยู่วะเฮลซ์บลูบอย
ໂດຍ ເພາະວ່າ
กับกาแฟ
ແມ່ນແຫຼະ ມັນຈະໄດ້ກິ່ນຫອມຂອງກາເຟແລະຄວາມຫວານຂອງເຮວມູບອຍ
โอ
ຕົວ້ ນີ້
โอ้ต้องลองเนาะอันนี้เนาะบ่เคยกินจักเทื่อบ่เคย เท่าที่เรากินกาแฟมาตลอดน่ะยังบ่เคยเห็นกาแฟใส่เฮลซ์บลูบอยเนาะถ้าคนที่บ่กินกาแฟเดะมีเมนูหยังแนะนำบ่
ໂດຍຖ້າສຳລັບຄົນທີ່ບໍ່ກິນກາເຟເນາະ ຮ້ານເຮົາຈະແນະນຳຈະເປັນ Triple Tea ແປດເກົ້າ ຈະມີ
อ่า โทษที
ຊັອກໂກແລັດ ນົມ ແລ້ວກໍມັດຊະ ຕົວນີ້ຈະເປັນສາມ layer
โอ้แยกชั้นสามชั้นเลยเนาะสำหรับอ่าสาวๆที่มักถ่ายรูปเนาะต้องลองต้องลองมาเนาะ
ແມ່ນແລ້ວ ແລະອີກລາຍການໜຶ່ງຈະເປັນ Dark Coconut ເນາະ ສ່ວນປະສົມຈະມີ ນ້ຳໝາກພ້າວສົດກັບຊັອກໂກແລັດ ແມ່ນລະ
อ่า โอ้น้ำมะพร้าวสดกับช็อกโกแลต
ແມ່ນຄັບ
ทุกคนเคยกินบ่ <laughs> โอ้แปลว่าร้านนี้เนาะแบบแหวกแหวกแนวขนาดเนาะแบบเออแบบคือส่วนผสมที่น่าจะบ่เข้ากัน แต่ว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดเป็นเมนูได้เนาะซึ่งจะเป็นแบบใดเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเลยเอาเอาหมดเลย เอาหมดเลยสี่เมนูมาหมดเลย
ເອົາໝົດ ເອົາໝົດສີ່ລາຍການເລີຍ
เออสี่รายการเลยเดี๋ยว
ເອີ
มีซีมเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นไปได้เนาะคือว่าแบบแปลกและแตกต่างสุดแหวกแนวขนาดเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน อ่ะทุกคนเนาะนี่ได้มาแล้วสี่เมนูเนาะนี่มาเริ่มเมนูแรกเลยเนาะเมนูแรกก็คือ Triple Tea เนาะเป็นกาแฟผสมชาเขียวเนาะเดี๋ยวมาลองชิมเมนูแรกสำหรับคนที่บ่กินกาแฟเนาะลองตัวนี้ได้
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บตัวนี้โอ้
เหมาะเหมาะสำหรับหมู่
เหมาะสำหรับผู้หญิงเลยผู้หญิง
Yeah
อาจจะมักเลยตัวนี้เพราะว่าเป็นชาเขียวเนาะแล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็บ่หวานหลาย
แม่นบ่
อืม Triple Tea เนาะแนะนำแนะนำเมนูนี้อ่ามาตัวที่สองเลยเนาะลิ้นจี่ลิ้นจี่กับกาแฟเนาะสำหรับคนที่กินกาแฟแล้วก็ต้องการเมนูแบบใหม่เนาะก็จะเอาน้ำลิ้นจี่มาผสมกับตัวนี้เนาะสำหรับคนที่ต้องการกาแฟแบบใหม่อืมเป็นแบบส้มๆมีรสชาติของกาแฟแล้วก็ออกลิ้นจี่น้อยๆ
สดชื่นบ่สดชื่นบ่
นี่ อืมนี่ก็แซ่บแต่ว่าสำหรับคนที่บ่มักกินกาแฟปุ๊บน่าจะบ่ค่อยมักปานใดเนาะบ่เคยเห็นร้านได้เทื่อเนาะเท่าที่กินกาแฟมาเนาะ
ลองดูดแบบแซ่บๆดู
นี่ เป็นซอง layer เนาะแบบโอ้คือเป็นแบบหวานๆแล้วก็มีรสชาติของกาแฟ
Yeah ลองดูดดู ลองดูดดูตอนดูดใหม่ๆรสชาติอ๋อ
ฟินเวอร์
<laughs> หิว
โคตรแซ่บเลยตัวนี้มักมักหวานเพราะว่ามันมีอันเฮลซ์บลูบอยเนาะแล้วก็กาแฟก็จะบ่ปลุกเลยเพราะว่ามันมีความหวานของเฮลซ์บลูบอยเนาะมาตัดใส่ใส่อันหวานๆนี่มักเลยตัวนี้
ใส่หวาน ผ่าน
อ่าแซ่บแซ่บช็อกโกแลตน้ำมะพร้าวเนาะ
อยากตอนมะพร้าว
ร้านนี้คือว่าแบบ ออกแบบนี่นี่
โอเคอุ้ยอยากตอนมะพร้าว
เทอร์มินอลเนาะ นี่ซีมึงเนาะต้นคำแรกเลย
ซิมเลย
ออกตัวนี้จะออกรสชาติแบบมะพร้าวหลายกว่าว่ามะพร้าวจะเข้มข้นกว่าช็อกโกแลตใช่ป่ะเป็นแบบหวานและจะจางนิดนึง
บ่
สำหรับคนที่มักกินหวานได้ตัวนี้เด้อเดี๋ยวอีมาเลือกเนาะว่าตัวได้ที่หนึ่งเนาะ
ให้ให้ตัวใดเป็นโปร
สำหรับ แหมตัวนี้เนาะชาเขียวนี่แซ่บเลยสำหรับคนที่บ่กินกาแฟนี่
เนาะ
อ่ะฟินเวอร์ตัวนี้นะ
ฟรี
อ่าอันนี้เมนูที่คนที่บ่กินกาแฟเนาะให้ตัวนี้เนาะกินตัวนี้เฮบูบอยเนาะจะบ้านๆนี่มาไปกินมาละไปกินมาละอ่ามาแม่มาแม่
อยาก อยากหมูอยากฮิปรีวิวสิกิน
อ่าสุดยอดเลยหานี่แท้ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ແນະນຳແຕ່ວ່າເຈົ້າຕ້ອງມາລອງເອງ ສຳລັບເດືອນ ສິບສອງ ນີ້ເນາະເຂົາເຈົ້າຈະມີໂປຣໂມຊັນສຳລັບອ່າລູกค้าเนาะที่จะมาซื้อกาแฟก็จะจะมีบัตรสแตมป์เนาะให้เราสะสม คูปอง
Member card
อ่า เป็นการ์ดให้มาซื้อเนาะมาซื้อเครื่องดื่มทานนี้เนาะเราเช็คอินรับส่วนลดไปเลย
เช็คอิน
สิบเปอร์เซ็นต์
เย้ຮັບ ສ່ວນຫຼຸດ
อ่า หมดหมดหมดเดือน สิบสอง เนาะหมดปีเลย อ่า โปรดีๆแบบนี้ทุกคนห้ามพลาดเนาะ
ໂປສົ່ງ ທ້າຍປີໄປເລີຍ
โอ้ดูสองอันพร้อมกันได้บ่
ໄດ້ ยิว ຄືສີແຊບເນາະ
เบิ่งอีกบ่นะ
ລວມໄປສອງເມນູເຂົ້າກັນເລີຍ
double เลย double เลย ผู้ใดสนใจก็มาได้เนาะสถานที่ตั้งก็อยู่ที่น้ำพุเนาะมาเลยเห็นหอนี่เนาะหอนาฬิกา อ่า
ວ້າວ
มาเลยอยู่เส้นแคมป์คลองน้ำพุนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ร้านนี้ คักหลายไปกินกันนะ